It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
สวัสดีค่ะ ภูมุยได้นะคะ กุสุมาฉัตรการค่ะ ต่ายเป็นหลานสาวของกงผู่เซพง แล้วก็แน่ผู่อุยซุยหัวนะคะ ที่ครอบครัวของต่ายเนี่ยก็มีการนำภาพของบรรพบุรุษเรามาตั้งที่มูลนิธินี้นะคะ ตอนนี้ก็มี 5 ท่านด้วยกันก็คือเบเดยีต่าย คุณประกิตผู้พัทราง แล้วก็ คุณประกิตนี่คือ ผู่กีเถ่า แล้วก็ไมลิก็คือนางมะลิแซ่ผู้ตวดลี่ แล้วก็กุเดตานะคะกุเดตาประพันธ์แซ่ผู้ ผู่กีตะค่ะ แล้วนอกจากนี้ต่ายก็ยังนำ ป้ายชื่อของท่านเนี่ยมาวางไว้เป็นป้ายบรรพชนมาวางไว้ในจุดที่ตั้งป้ายบรรพชนของเรานะคะ เดี๋ยวเชิญชมทางนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่ายจะพามานำชมป้ายบรรพชนของมูลนิธิของตระกูลผู่เรานะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะมีบรรพชนของเรานะคะมากมาย ซึ่งของครอบครัวต่ายก็จะมีอยู่3ป้ายนี้นะคะ3ป้ายนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ผู่หมุยได้นะคะ ตอนนี้ต่ายก็อยากจะมาขอเล่า ความเป็นมาเป็นไปของ ในฐานะที่เราเป็นลูกหลานตระกูลผู่นะคะ ว่าเรามีความผูกพันอย่างไร กงกับแน่ต่ายเนี่ยมาจากไหหลำนะคะ มาจากเมืองบ่นซิล เกาะไหหลำนะคะ ซึ่งเมื่อย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยก็มาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา กงกับแน่เนี่ยมีลูก9คน มีหลาน22คน มีเหลน32 แล้วก็มีลือ4คนนะคะ รวมทั้งสิ้นณตอนนี้มี67คนแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ต่ายเป็นเด็กเนี่ย ก็กงกับเน่ก็ เน่เนี่ยจะพา ลูกหลานเนี่ยมาที่มูลนิธิ ในวันไหว้เทศกาลต่างๆต่ายมาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเมื่อตอนนั้นไปอยู่ประมาณป.2 ป.3 นะคะก็ เรามาจากโคราชเราก็ต้องไปอยู่ที่แถวดาวคะนองดาวคะนองเราต้องนั่งแพเรือยนต์เนี่ยเพื่อข้ามมาฝั่งนี้แล้วมาเนี่ยเจอแบบคนเยอะแยะมาก เพราะว่ามีจัดโต๊ะจีนประมาณน่าจะ200กว่าโต๊ะเยอะมากนะคะ แล้วก็แล้วตอนหลังเนี่ยก็มาช่วงเทศกาลอย่างนี้แหละค่ะช่วงเทศกาลไหว้ แต่การที่เราไต่เข้ามามีส่วนได้เป็นจิตอาสาได้เป็นคนช่วยงานในมูลนิธิเนี่ยก็เมื่อประมาณของ ท่าน นายกมานะผลท่านประธานมานะผลโกเคียบของเราในสมัยที่ 29 นะคะ ในสมัยนั้นมีการจัดสัญจร ซึ่งไปจัดสัญจรที่นครราชสีมา และต่ายก็เป็นหนึ่งในทีมที่จะต้องไปต้อนรับดูแล ญาติพี่น้องจากตระกูลผู่เนี่ย ที่ไปโคราชนะคะแล้วก็ได้รู้จักกัน แล้วก็ได้มีการชักชวนว่าถ้าว่างหรืออะไรเนี่ยก็มาที่มูลนิธิ มาประชุมในวันประชุมอาทิตย์ที่ 3 ของทุกเดือน หรือถ้ามีกิจกรรมอะไรมาเข้าร่วมได้ ก็ตั้งแต่นั้นมา พวกเราญาติพี่น้องใครว่างก็จะ มาร่วม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นต่ายนะคะที่จะเป็นตัวแทนของครอบครัวเนี่ยมาช่วยงานที่มูลนิธิก็ตั้งแต่สมัยที่ 29 ในของโกเคียบคุณมณผลเนี่ยมาตลอดในทุกสมัยก็ได้ มีส่วนร่วมในกิจกรรมใน หน้าที่การงานต่างๆ ตามที่เรามีความสามารถที่ช่วยได้นะคะ ก็มีความประทับใจ เพราะว่าทุกท่านก็อยู่กันแบบญาติพี่น้อง มีความอบอุ่นมาที่นี่ก็เหมือนกับว่ามาบ้านหลังที่ใหญ่ขึ้น มีพี่น้องมากมายนะคะ อันนี้คือ ความผูกพันของครอบครัวต่ายกับมูลนิธิตระกูลผู่ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอ